เอาละครับเข้ามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Kru Upload ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
เอาละครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในซีรีส์ของการตัดต่อหรือว่าแอปคายซีรีส์ของแอป kinemaster นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 ละมั้งโอเคครับ นะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP แบบยังไงล่ะโหลดเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกในแอปนี้ก็จะมีเยอะเยอะเยอะมากครับ เอฟเฟกของมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ร้านค้าเห็นไหมครับนี่ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีแบบ อภิมหาศาลเอฟเฟกต์ สามารถเอาไปตัดต่อเป็นหนังเรื่องหนึ่งก็ได้เลยครับ มันแบบเยอะเยอะจัดๆเดี๋ยวผมก็จะอธิบายแต่ละเอฟเฟกต์เลยนะครับ เดี๋ยวผม EP หน้าผมก็จะมาสอนใส่นะครับ อันนี้ผมอธิบายเฉยๆนะครับ เริ่มจากเอฟเฟกต์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ต่างๆครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะลองโหลดให้ดู วิธีการโหลดก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับสำหรับเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขย่าหลอนๆนะครับนี่ก็สามารถคลิกไปดูได้นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนครับนี่ นี่สามารถดูวิดีโอได้นะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนครับ เน็ตช้าไม่ต้องดู วิธีการดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอครับ แค่นี้ครับ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ คลิปต่อคลิปนะครับ ว่ามัน ยังไงการเชื่อมคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนใส่EP หน้าครับ รอดูเลยครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์แบบ ยังไงล่ะ เอฟเฟกต์บนหน้าจอครับ แบบลูกเล่นลูกเล่น อันนี้ก็จะเป็นเพลงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น sound เสียง อันนี้ก็เป็นพวกแอนิเมชันต่างๆนะครับ ก็เยอะครับนี่ เยอะ ผมบอกเลยว่าเยอะ ดูเอาไปทำ MV ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวก green screen แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะ เยอะ นี่ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือครับ นี่ มีทุกภาษาเลยครับ เกือบทุกภาษา ภาษาไทยก็มีนะครับ นี่ นี่ภาษาไทยนะครับ นี่ เพราะว่าเราจะโหลด นี่ อันนี้นะครับ ศักดิ์ศรีนี่ ไอ้สีศักดิ์ ไอ้ศักดิ์ศรีอะไรนะ เราคลิกเข้าไปครับ นี่ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ให้ดู นี่ครับสำหรับตัวอย่างนี่ก็แล้วครับสำหรับตัวอย่างก็จะมีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ เราวิธีดาวน์โหลดก็เหมือนเดิมครับกดดาวน์โหลด นี่แค่นี้ครับ เดี๋ยวฟอนต์ตัวหนังสือเดี๋ยวผมก็จะมาสอนใส่ EP หน้าๆนะครับเดี๋ยวรอดู โหลดเสร็จก็จะอยู่ในแอปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนใส่ EP หน้า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย